ในที่สุดหนังเดี่ยวของฮีโร่หญิงจาก เอ็ม ซี ยู อย่าง Black Widow ก็จะเข้าฉายในปีนี้จนได้ครับ ในวันนี้ตัวอย่างใหม่ของ Black Widow ก็ได้ออกมาให้เราได้เชยชมกันอีกครั้ง และเราจะมาดูกันว่าตัวอย่างนี้ได้บอกอะไรกับเราบ้าง นี่เป็นตัวอย่างที่สามแล้วนะ บอกเลยครับว่ามีอะไรหลายอย่างเนี่ยน่าสนใจมากๆ ไม่แพ้กับตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่สองเลย ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นก็ต้องไปติดตามชมกันในคลิปได้เลยครับผม เพื่อเตรียมพร้อมก่อนไปมันจริงๆ ในวันที่ หก มิถุนายน ในโรงภาพยนตร์นี้นะครับ เปิดมาที่ฉากแรกกับประโยคสุดฮิตอย่างบูดาเปสต์ซึ่งเป็นประโยคที่ฮอคอายกับ Black Widow เนี่ยชอบพูดกันบ่อยเหลือเกิน โดยแต่ละคนเนี่ยก็พูดกันคนในละแง่มุมนะว่าเอ้ยบูดาเปสต์มันดีอย่างงู้นอย่างนี้ฮอคอายก็ว่าเออทำไมเธอมองบูดาเปสต์ต่างจากฉันจัง ซึ่งแน่นอนว่าในหนังเนี่ยจะต้องมีการบอกแน่นอนครับว่าภารกิจที่บูดาเปสต์ในครั้งนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะและเราก็จะได้รู้กันสักทีว่าปริศนาที่ซ่อนมาเกือบสิบกว่าปีเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ แต่ถ้าให้ผมลองเดาเล่นๆเนี่ยผมคิดว่าภารกิจที่บูดาเปสต์อาจจะเป็นภารกิจที่ฮอคอายนะฮะต้องมาสังหาร Black Widow ก็เป็นได้นะ แล้วฮอคอายก็เปลี่ยนใจไม่สังหารเธอแล้วก็รับเธอเข้ามาอยู่ในหน่วยชิลแทน เอออาจจะเป็นไปได้นะฮะ อันนี้เป็นแค่การคาดเดานะทุกคน ฉากต่อมาเป็นฉากในอดีตที่ทำให้เราได้เห็นการปรากฏตัวของเธอใน Avenger ทั้งภาค หนึ่ง ภาค สอง รวมถึงในหนัง Civil War และ Endgame ซึ่งทำให้เราคิดถึงตัวละครนี้เป็นอย่างมากครับ แต่รอยต่อของภาพยนตร์เรื่อง Black Widow นี้จะเป็นการดำเนินรอยต่อระหว่างช่วงของ Civil War จนไปถึง Infinity War ภายหลังจากที่เธอช่วยกัปตันอเมริกาให้สามารถหลบหนีไปได้ ดังนั้นเธอจึงถูกตามล่าในฐานะของอาชญากรเช่นกัน ฉากต่อมาเป็นฉากในชุดปฏิบัติการใหม่ของ Black Widow ซึ่งเราก็ได้เห็นในตัวอย่างก่อนหน้านี้ไปแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เราได้เห็นและก็พีคสุดๆในตัวอย่างนี้นั่นก็คือ flashback ในตอนวัยเด็กของเธอนั่นเอง โอ้โห เห็นแวบแรกนี่ผมแอบคิดเลยนะครับว่านึกว่าเป็นผู้ชาย แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยคือ Black Widow และการเปิดตัวตัวละครใหม่อย่างเยเลนาเบโลวาซึ่งเธอนะก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมการฝึกในห้อง Red Room เหมือนกับ Black Widow เช่นเดียวกัน ซึ่งใน comic เนี่ยเห็นเขาบอกว่าเธอเป็นคนที่เรียนเก่งกว่า Black Widow ไปอย่างมาก แต่ในภาคการปฏิบัติเนี่ย Black Widow จะเก่งกว่านะครับเพราะว่าเธอลงสนามมากกว่า และอีกตัวละครที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือตัวละคร Red Guardian ที่บอกเลยครับว่าพี่แกเนี่ยคือกัปตันอเมริกาเวอร์ชั่นรัสเซียโดยเฉพาะ และในตัวอย่างนี้เรายังได้เห็นความสัมพันธ์เพิ่มเติมระหว่างเธอกับ Red Guardian อีกด้วย ซึ่งดูเหมือนว่า Red Guardian เนี่ยจะเป็นครอบครัวนะฮะให้กับเธอนั่นเอง ก็เหมือนเป็นครอบครัวบุญธรรมอะไรประมาณนี้นะโดยมีอาจารย์แดงเป็นพ่อนั่นเอง ตัวละครต่อมานั่นก็คือเมลิน่าซึ่งเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมการฝึกโปรแกรม Black Widow เช่นเดียวกับนาตาชาและเบโลวานั่นเอง แต่เธอเนี่ยไม่ใช่ Black Widow รุ่นใหม่นะฮะน่าจะเป็น Black Widow รุ่นเก่า ซึ่งต่างจากพวกของนาตาชากับเบโลวานะ และเธอเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวร้ายนะฮะในภาคนี้สูงมากๆ ซึ่งหลายคนก็คาดเดาซะเหลือเกินว่าเธอเนี่ยอาจจะกลายมาเป็น Taskmaster ก็เป็นได้นะฮะ ก็ต้องเท้าความกันสักนิดนะฮะว่า Taskmaster ในเวอร์ชั่น comic เนี่ยพี่แกมีความสามารถในการลอกเลียนแบบการต่อสู้ของศัตรู พูดง่ายๆก็คือศัตรูเนี่ยมีท่าต่อสู้แบบไหนพี่แกสามารถต่อสู้แบบนั้นได้ แบบละเอียดยิบเลย ไม่ว่าจะเป็นท่า Wakanda Forever หรือท่าขว้างโล่ของกัปตันอเมริกาเนี่ยพี่แกก็สามารถก๊อปได้นะฮะเพียงแค่เห็นเพียงแค่แวบเดียวก็ทำได้ เรียกได้ว่าเป็นโคตรนักฆ่าอัจฉริยะเลยทีเดียว แต่ข้อเสียของพี่แกนั่นก็คือทุกครั้งที่พี่แกจะต้องจำอะไรใหม่ๆเนี่ยพี่แกจะต้องลืมอันเก่าๆไปนะฮะพูดง่ายๆก็คือสมองพี่แกเหมือนฮาร์ดดิสก์นะฮะก็คือถ้าความจำมันเต็มแล้วเนี่ยก็ต้องลบความทรงจำเก่าออก รวมถึงตัวตนของพี่แกด้วย ซึ่งมันทำให้เราได้เห็นว่าในตัวอย่างเนี่ยพี่แกเหมือนถูกใครสักคนเนี่ยชักนำแล้วก็ชักจูง ให้ไปทำภารกิจแล้วก็จัดการกับพวก Black Widow นะฮะ โดยอาศัยความจำของพี่แกนี่แหละ ที่แกลืมตัวตนจำอะไรไม่ได้ อารมณ์คล้ายๆกับไอ้ Winter Soldier นั่นแหละครับที่มันรอฟังคำสั่งของคนออกคำสั่งอย่างเดียว โอ้โห คิดอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ แต่ว่าเป็นเครื่องจักรสังหารที่โหดมากๆ เรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อกับ Black Widow เลยจริงๆ แต่เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าตัวละครนี้เนี่ยใครกันแน่ที่เป็น Taskmaster นะ อาจจะไม่ใช่ตัวละครที่ผมกล่าวมาก็ได้ งั้นก่อนจบคลิปนี้นะครับ เราอยากจะถามทุกคนว่าคุณคิดว่าใครคือ Taskmaster ในเรื่องนี้นะครับผมช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะทุกคน โอเคครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการแกะตัวอย่าง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา วันนี้ขอลาไปก่อน บาย